สวัสดีครับ วันนี้พามาฟังเพลงหนุ่มเมืองเพชร ครับจากรถ D-Max Cab ร้านก๋วยเตี๋ยว ในปั๊มน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลก จังหวัดเพชรบุรี ครับคันนี้ ติดเครื่องเสียงชุดใหญ่มาแล้วครับแผงประตูนี่มีลำโพงโอ้โหเยอะแยะอลังการ ตั้งใจจะมาปรับปรุงแก้ไข พอมาถึงร้านได้ฟังรถ ของ chainatsound ก็รื้อ แผงประตูออก ทั้งหมดเลยครับ พร้อมรื้อตู้ซับ12 นิ้วออกด้วย แล้วก็มาใส่ชุดแบบ แหลมคู่เดียว กลางคู่เดียว ซับคู่เดียว แต่เน้นหลักวิชาการ เน้นมุมองศาทิศทางเสียง จากหูช้างและแผงประตูเปิดหน้าลำโพง พร้อมกับ ตู้ แบนพาส10 นิ้ว มีโน้ตเบสชัดเจน สองเราก็ข้องใจครับมีของน้อยกว่าเล็กกว่า ทำไมถึงดังดีกว่าและมันกว่า ผมอธิบายตามหลักวิชาการให้ฟังก็ถึงบางอ้อครับ ก็เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าที่ ต้องมีสูตรเด็ดถึงจะอร่อย ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว ที่ปั๊มน้ำมันใหญ่สุดในโลก ขอเพลงได้เลยนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยฟังเพลงไปด้วยได้เลยครับ
แหล่งตายไม่ชัดเพราะพี่เพิ่งหัดเมื่อวานนี้ตั้งแต่เจอน้องคนดีสาวเมืองคอนศรีธรรมราช หลงรักอย่างแรงอยากหยิบแก้มแดงถึงแรงของขัดแต่ภาษาใจพี่แรงชัด มันบอกว่ารักรักเธอรักเธอ หัดจากเพลงใต้เพราะไม่มีใครช่วยสั่งสอนอยากบอกว่ารักอรชรไม่รู้วิธีที่แรงน้องเออ แกะเอาจากเพลงเพราะว่าอยู่เคลงใจอยู่กับเธอพอแรงได้อีกก็เอาเธอพี่บอกรักเธอซะเลยวันนี้ ไอ้หนุ่มเมืองเพชรรักเธอเม็ดใจ น้องยังแฟนไม้ทว่ายังไม่ลองแลดูที ว่า โอ้ โอ้สาวปากใต้หนุ่มเพชรบุรีถึงบ้านเราไกลกันอย่างนี้ ก็ใกล้กันที่หัวใจ แหลงใต้ไม่ชัดน้องคงต้องหัดให้ที่บ้านน้องคงต้องสอนพี่กรีดยางถ้าใจยังว่างไม่มีใคร แล้วพี่จะสอนทำนมหม้อแกงสูตรคุณยายที่เคยทำมันหัวใจ คนตาคนใต้ให้มารักกัน ไอ้หนุ่มเมืองเพชร รักเธอเม็ดใจ
ติดเครื่องเสียงนะครับ
น้องยังแฟนไหม
นอกจาก
ว่ายังไง
วัตถุดิบ
ลองแล
สินค้า ก็ต้องมีสูตรครับ มีสูตรการติดตั้ง มีสูตรจูนเสียง ผมชอบเปรียบเทียบกับการทำอาหารนั่นคือ หมูเห็ดเป็ดไก่ ที่ไหนก็มีขายครับ แต่ร้านที่มีสูตรเด็ดจะอร่อยกว่า เครื่องเสียงก็เช่นเดียวกันครับ อยากได้สูตรเด็ดเสียงดี เชิญที่ chainatsound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ
พี่จะสอน